ขุดกบขุดกบยามแรงขุดกบยามแรง ได้จักโตแล้ว โอ้ เบิ้ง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  ในสายได้ ใช้บางใดเอาบางใดฮะ โอ้มานอะไรเนาะ สายสายสายเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อะไรหูมันเป็นอะไรฮะเปิ้น หูหูเป็นหรือหูเกี้ยงหรือหูหก ใช้หูบางใด นี่เออ ตัวปักใหญ่เนาะป้า เออเบิ้งเบิ้งเบิ้งทางหลังมันนี่ นั่น
น่ะมันอยู่เลิกบ่
มาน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 
ไปหาไอ้เปิ้ล เอาเสียงมา จับเด้อกบ เด้
แท้กระปูตัวนี้
กระปูนี่
อะไรเฮ็ดได้จังหูว่ามันมันแปลนบ่เปิ้น
มันแพ้
เออเด็กกระปูอันนี้ กระปูเถิก เบิ้งเจ้าของหมานเด้อนี่เด้อลงปลาก็ได้หลายเบิ้งเปิ้น หยาบหยาบหยาบอยู่หากบหาเกเออหาหูหาหูกบไปไป หาหูกบลูก ไป ให้ได้หลายโตเด้อพุ่นทางนั้นกะ อุ้มอุ้มลูกอุ้มเต้ามาหากบ ขุดกบขุดเขียดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่หน้าไม่ใส คนก็หาขุดกบขุดหนังลานได้ วันนี้ลานมาช่วยเฮ็ดเวียกแล้วก็ เลยมาขุดกบ โอ้เป็นตะมวนพี่น้อง หยอดหยอดกันพอ มือนะฮะเขาเจ้าได้หกโตได้ เออนั่นนี่ฮะ อ่าเด้สาวเดือนนี่ได้ขุด แล้วก็ไม่ดองก็มาขุดก็ได้สาม แล้วก็คอยขุดก็ได้ตัวหนึ่ง
ลูกกระปู
อืม หลานก็ได้ ว้าโตหลานน้อยคอยก็ไปหาขุดกระปูน้ำข้าเจ้าได้พี่น้องเบิ่งก็ปุ๊ ไวแท้ๆคอยเด้อลูกคอยเด้อคอยเด้อบักลา บักลาแก้ว
ไปไม่ได้แล้ว
ไปไปบ่ได้บ่ ไปไปไปคอยย่างคอยย่าง
ไปไม่ได้
ไปบ่ได้โอ้ยแพงเด้ ไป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 เบิ่งพวกพวกเขาได้กบอีเลย พวกเขาได้กบอีเลย ได้อีกบ่กบฮะ
อ๋อ
โอ้ยหมานแต่แท้นี่
จะจับแขน
อย่าจับแขนอ่ะ คอยได้คอยได้ลูก
โอ๊ย มาดูนี่เด้อ
โอ้พะวงกระเห็ดหัวมันมืดมืดพี่น้อง มาใส่ตะนาง เพื่อกันแบะ ได้เห็นอยู่ได้หูอันหนึ่งนี่ จะมันสิแม่นกบหรือแม่นหยังได้เปิ้นนะฮัน ได้ โอ้ คันมีหูแล้วได้หรอพี่น้องเอ้ยกบ บ่ได้กบกระแทกกันมันกระปู เหนียวแล้วแต่เขาหากระโดดน้ำลงมา
เต็งไหนนะ นักบ่ตัวนึง นักบ่ นักบ่
หูใหญ่เติบบ่
บ่นะหาตัวของเจ้าเห็นน่ะ
เป็นน้ำบ่
ยัง ตัวน้องมา ผู้ใหญ่
เบิดเลย
อืม
ฮะ
กูก็
เบิ่ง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 ได้หลายเติบบ่พี่น้อง ปลาได้กบแน่
ไปใส่
กระปูแน่ ปลา เลิกเลย ถ้าคอยในนี่คอยปะแล้ว บ่ไหวแล้วคอยเท่าแล้ว อันนี้เบิ่งเบิ่ง เฮ้อ เออเออเออผุดหลานก็ได้
ผู้หนึ่งตัวผู้หนึ่ง
ปลา กระปูกระปูกระปูแม่ กระปูแม่กระปูแม่ แม่หรือปู
แม่
บ่มีเนาะกระปูคายเนาะคอยเอามาปล่อยบ่ไกลหลายเด้
น้องตู่กับเบิ่งแม่หดผัก แม่ใส่เพิ่นกะ ถิววอดวอดเนี่ยโอ้ย สอนได้เนาะหดผัก ผักเพิ่นงาม
บงมะเขือพี่น้องเอ้ยเด็ก
เออ
กำลังบง
เอามะเขือมาบง บงยายไว้ตามอันแคมนองนี้บัดแล้วก็ จะได้ จะได้กินหมากกินผล เขียวงามดีเนาะ ใส่ฝุ่น หากกันใส่ สองเทือฝุ่นขี้งัว เออ เป็นจุดเป็นจุดนี่ถือว่าลกไปกินได้นี่พี่น้องเลย บอนใดมันทีก็เอาออกไปซะก่อน เออเวลาหวานหวานทีโพด
เอาแล้วมีของของปลอมเอานะ
อืมนี่ก็ประกาศ กาดติดมี
ปีใหม่จะกินนะ ตะกนบัดหึงเลยเนี่ย
กาดติดมีก็ กำลังงามตัว <laughs> ใบกกใบแก่มันทางลุ่มมันก็เอาไปกินกับ
มึงล้างนะ
กินกับลาบแล้วได้เด็ดได้ เออมันบ่หลายกันเลยว่า ปิดเอาใบมันไปกิน ดิ
สองคนเด้
บ่กุละล้างก็กันดี
งามเขียว คักไอหลี
รักก็ได้นะ
ปีใหม่จะก้นกุละ
เพิ่นเพิ่นบ่อยู่
เอ อ เนี่ยลูกหลานไปขุดกบขุดเขียดเมื่อกี้นี่นะ ขุดกระปู
ตอนนี้มื้อนี้ขอฝากมื้อหน้าก็
แน่ กะพอได้อยู่ได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ยคันว่าไปซอกไปหาก็ดีนะในสวนในนาเขานี่
เก็บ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 
นี่ เดี๋ยวนี้ก็ ปิดพักและลกพักไป เต้ย ไปเห็นอย่างเนี่ยเต้ยจะไปขุดกบมา เจาะจะไปขุดกบนะไอ้เปิ้ลมา ได้บ่ได้จากโต ได้ห้าโตอุ้ยยังได้หลาย เพิ่นว่าได้ห้าโตว่าสั่นเออแม่นแล้วนับทางเงินกระปูเนาะ นับกบเขียดทั้งกระปูพร้อม
พยายามแต่มันแปลนมืดแปลนนี่จะโปกเอาเพชรมาเกลือใส่ ให้มันมีแต่แนวกินบ่เอาหยา เมื่อได้บุญได้หากินกับผู้ขา
อืม
ไม่ใช่เออตัว
สิสิอยู่กินเด้
อยู่กิน
อยู่กินเด้
ก็บอกว่าอยู่กินคำจังมื้อ
อ่าอยู่กินซะก่อนพอดีเฮ็ดแล้วแล้วก็พากันกินข้าวกินน้ำจากเมือ
มีแตะเล็บ ตัวเอ้ย
ฮะ
มีตะเล็บอยู่นี่บ่
อยู่มีอยู่นั่นแหละ
โอ้บัดยามผมเฮายาวเฮาบ่มี